เพื่อนๆเคยสงสัยไหม บางวันปลากัดนิ่งเหมือนง่วงนอน บางวันว่ายพล่านเหมือนกินกาแฟ3ช็อต มันไม่ใช่อารมณ์นะ แต่มันคืออุณหภูมิ ปลากัดไม่มีระบบควบคุมอุณหภูมิเหมือนคน น้ำเย็นก็เย็นตาม น้ำอุ่นก็ร้อนตาม ต่างจากเรา หนาวก็ห่มผ้า ร้อนก็ถอดเสื้อ แต่ปลาทำไม่ได้เลย น้ำอุ่นเท่ากับเผาผลาญไว เหมือนคนออกกำลังกาย กินเยอะโตไว น้ำเย็นเผาผลาญช้า เหมือนคนอยู่ในห้องแอร์ กินเท่าเดิม แต่น้ำหนักไม่ไปไหน มีข้อมูลบางส่วนระบุว่าช่วง 27-30 องศา เป็นช่วงที่ปลากัดกินดี โตไว เอนไซม์ย่อยอาหารทำงานได้ดี เรียกได้ว่าอยู่ในโซนสบายของเขาเลยครับ น้ำเย็นเกิน ระบบย่อยอาหารช้าครับ อาหารย่อยไม่หมด น้ำเน่า ป่วยง่าย เหมือนคนง่วงตอนตี 5กินอะไรก็ไม่ย่อย น้ำร้อนเกินไปก็ไม่ดีครับ เพราะออกซิเจนในน้ำจะลดลง แถมยังมีพวกจุลินทรีย์ในบ่อที่ใช้ออกซิเจนเหมือนกัน ยิ่งน้ำร้อน พวกนี้ก็ทำงานไว ใช้ออกซิเจนเยอะ สุดท้ายปลาเลยหายใจเหนื่อย ระบบในตัวก็เร่งสุดๆ เหมือนคนวิ่งกลางแดด เผาไวก็จริง แต่เหนื่อยเร็ว เครียดไว หมดแรงไว จำไว้นะครับ อุณหภูมิไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือความเร็วของร่างกายปลา ถ้าคุมดี ปลาก็สุกโตไว สีสวยแน่นอนครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับ นอกจากอุณหภูมิแล้ว ปริมาตรน้ำก็มีผลต่อการเจริญเติบโตของปลากัดเหมือนกัน เดี๋ยว D&D Betta จะมาเล่าให้ฟังในตอนต่อไป ว่าทำไมบ่อใหญ่ถึงทำให้ปลาโตไว สุขภาพดีกว่า